แต่ใครที่มีบัตรรุ่นใหม่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับคำว่าบัตรประชาชนรุ่นใหม่นั้นสำคัญอย่างไรนะครับ ถ้าหากว่าย้อนไปนะครับ การรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบแรกนะครับ หลายปีที่ผ่านมานะครับ วิธีการสมัครบัตรสวัสดิการนั้นจะต้องนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดก็คือเป็นบัตรรุ่นใหม่ที่ด้านหน้ามีไมโครชิปสีเหลืองๆนะครับ ในนั้นจะเก็บข้อมูลทุกอย่างของเราไว้นะครับ เวลาที่จะสมัครบัตรสวัสดิการนั้นต้องนำบัตรประชาชนมาเสียบกับเครื่องอ่านบัตรของเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะถ่ายโอนข้อมูลของบัตรประชาชนเราไปผลิตบัตรสวัสดิการ ประเด็นที่สำคัญที่สุดที่ทำไมต้องใช้บัตรประชาชนรุ่นใหม่ก็เพราะว่า ทุกท่านลองสังเกตดูนะครับถ้าหากว่าท่านมีคนรู้จักหรือคนในครอบครัว ใช้บัตรสวัสดิการอยู่ รูปถ่ายที่ปรากฏบนบัตรสวัสดิการนั้นจะเป็นรูปถ่ายเดียวกันกับรูปถ่ายในบัตรประชาชน เหตุผลง่าย ๆที่สุดก็คือว่า ถ้าหากว่าท่านไม่มีบัตรสวัสดิการถ้าหากว่าท่านไม่มีบัตรประชาชนที่เป็นรุ่นสมาร์ทการ์ดที่สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้ บัตรสวัสดิการของท่านก็ไม่สามารถผลิตได้ เพราะว่าไม่มีรูปถ่ายนั่นเอง เพราะว่าบัตรสวัสดิการนั้นจะดึงรูปถ่ายจากบัตรประชาชน ด้วยการนำบัตรประชาชนที่เป็นรุ่นใหม่ไปเสียบกับเครื่องอ่านบัตรแล้วนำรูปนะครับที่อยู่ที่เป็นข้อมูลที่อยู่ในบัตรประชาชนถ่ายโอนไปเป็นการผลิตรูปถ่ายในบัตรสวัสดิการนั่นเองนะครับ ชนรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็สามารถที่จะหาเวลาไปดำเนินการเตรียมตัวแต่เนิ่นๆได้นะครับ ไปดำเนินการเปลี่ยนเป็นบัตรใหม่นะครับที่ สถานที่บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่าที่ว่าการอำเภอก็ตามนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วนอกเหนือจากวัตถุประสงค์เพื่อสมัครบัตรสวัสดิการแล้วนะครับ การทำบัตรประชาชนรุ่นใหม่นะครับ ก็เป็นยุคสมัยที่จริง ๆ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องทำแล้วนะครับ เพราะว่า ภาครัฐยกเลิกการขอสำเนาบัตรประชาชน แต่จะใช้วิธีขอบัตรประชาชนเรานะครับ ที่เป็นรุ่นใหม่นี้ไปเสียบกับเครื่องเพื่อ เป็นหลักฐานแทน ฉะนั้นแล้วก็ถ้าหากว่าใครมีเวลาก็ควรจะไปเปลี่ยนนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการติดต่อราชการนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้ววิธีการเตรียมตัวก็คงมีเพียงเท่านี้ก็คือการ ไปสำรวจว่าท่านมีบัตรรุ่นใหม่ล่าสุดหรือยังนะครับ ที่เป็นบัตรประชาชน แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องอื่นๆ เช่น เอกสารหรือการสมัครอะไรต่างๆนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังครับ ตอนนี้ยังไม่ได้มีเอกสารแบบฟอร์มอะไรออกมาทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าหลักเกณฑ์ยังไม่ได้สรุปผ่านที่ประชุม ฉะนั้นแล้วทุกข่าวสารที่ออกมาที่เป็นไปในลักษณะที่ทราบรายละเอียดแล้วว่าใช้หลักฐานอะไรบ้าง ใช้แบบฟอร์มอะไรบ้าง เป็นข่าวปลอมทั้งหมดเลยนะครับ อย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดนะครับ